ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในแบบวิดีโอนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะไม่ได้จะมาแต่งหน้าหรือว่าทำผมแบบทุกครั้งนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะออนจะมารีวิวผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ ที่ออนใช้และชอบนะอ่ะแบรนด์ที่พูดถึงนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Flawless Me Puff-It-Up Vitamin Loose Powder หลายๆคนน่าจะรู้กันแล้วนะคะว่าแบรนด์ Flawless Me เนี่ยเป็นแบรนด์ของออนนะคะ ซึ่งออนตั้งใจทำมากนะคะ ตั้งใจแบบดูแลการทำงานทุกอย่างนะคะ ซึ่งตอนนี้แบรนด์ใกล้ครบ 2 ปีแล้วนะคะ และเจ้าผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งโชว์รูปไปล่าสุดเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ตัวล่าสุดของทางแบรนด์เราค่ะ อันนี้นะคะก็คือหน้าตากระปุกนะคะ หลังจากที่แกะออกมาจากกล่องแล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วมันคืออะไร เจ้าตัวนี้ก็คือแป้งฝุ่นผสมรองพื้นนะคะ ซึ่งแป้งตัวนี้จะมีทั้งหมด 2 สีนะคะ ซึ่งแป้งตัวนี้นะคะ เกิดจาก inner ของออนล้วนๆค่ะ เพราะว่าอย่างในบางวันเนี่ยออนอยากจะเหมือนแบบว่าเน้นการโชว์ผิวเผยผิวใสถูกไหมออนก็จะใช้แป้งฝุ่น แต่แป้งฝุ่นมันติดปัญหาอยู่ที่ว่าเฮ้ย ทาไปไม่เท่าไหร่อ่ะก็หลุดแล้วอ่ะมันไม่เกาะหน้ามันไม่ติดทนนะคะ แล้วบางทีทาไปเนี่ยมันจะแบบแห้งๆเป็นคราบถูกไหมอ่ะออนก็เลยเอายังไงดี แต่พอเราใช้แป้งพับที่ผสมรองพื้นทุกวันเนี่ยอย่างในบางวันเรารู้สึกว่าเอ้ยมันหนาไปมันโบ๊ะไปเนาะมันดูเหมือนแบบว่าเนียนกริบจนเกินไปทั้งที่บางวันอ่ะเราอยากได้ผิวที่ดูสบายๆไม่หนักหน้า ดังนั้นนะคะออนก็เลยเอาความบางเบานะคะ ความเบาสบายของหน้านะคะ ของแป้งฝุ่นมา และเอาความติดทนนะคะ ความเนียนการปกปิดในระดับกลางๆนะคะ ของแป้งพับมารวมกันนะคะ แล้วก็กลายเป็นตลับนี้นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะคือหน้าแพคเกจจิ้งชัดๆค่ะ วิธีการใช้นะคะ ก็เปิดกระปุกออกอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในเนี้ยจะมีพัฟให้พร้อมใช้ค่ะ วิธีใช้นะคะออนก็จะคว่ำกระปุกลงนะคะ ตบแป้งเล็กน้อยนะคะ ให้เนื้อแป้งนะคะ ติดกับพัฟค่ะ เสร็จแล้วก็ตบไปที่หน้าได้เลยค่ะสรรพคุณของเจ้าตัวนี้คืออะไรนะคะ มันจะเน้นในเรื่องของการปกปิดในระดับกลางๆนะคะ ช่วยให้ผิวหน้าเราเนี่ยดูผ่องดูเนียนนะคะ แต่ว่าดูไม่หนักหน้าเบาสบายหน้า ไม่ได้รู้สึกว่าแต่งมาแล้วแบบว่ารู้สึกโบ๊ะนะคะ นอกจากนี้นะคะ หลายๆคนกลัวกันว่าเฮ้ยเรากลางวันอาจจะเปลี่ยนสีหรือเปล่าจะหมองหรือเปล่าจะโดนเพื่อนทักว่าแกโดนของมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็ไม่เป็นนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีการกันเหงื่อได้ดีนะคะ ดังนั้นเวลาเหงื่อออกเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แป้งก็จะไม่เปลี่ยนสีนั่นเองค่ะ ในส่วนของการควบคุมความมันนะคะ ตัวนี้สำหรับออนผิวผสมนะ ก็คือควบคุมความมันได้เช้าจรดเย็น คือไม่ได้ต้องห่วงเรื่องว่าแบบเฮ้ยหน้ามันนะคะ แต่สำหรับสาวๆที่ผิวมันถึงมันมากๆนะคะ จากการทดลองของรุ่นน้องออนนะคะ ที่ผิวมันมากๆ ก็คือน้องจะแต่งหน้าตอนเช้านะคะ ตอนประมาณเที่ยงหรือประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย น้องก็จะมีการซับมันออกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เติมแป้งตัวนี้ทับไปนะ ซึ่งน้องบอกว่าโอเคนะคะ เพราะว่าเป็นแป้งฝุ่นเนี่ยที่ติดทนในระดับค่อนข้างมาก แล้วก็คือเวลาเติมทับแล้วเนี่ยมันไม่เป็นคราบด้วยค่ะ วันนี้นะคะออนก็จะมาโชว์นะคะ เนื้อสัมผัสของแป้งให้ดูกันค่ะว่าเป็นยังไง นี่จะเป็นหลังมือเปล่าๆนะคะ ไม่ได้มีการทาครีมบำรุงรองพื้นหรือว่ากันแดดใดๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะตบแป้งไปเบาๆแบบนี้ค่ะ เวลาตบไปนะคะ จะเห็นได้ว่าเนื้อแป้งนะคะ ค่อนข้างกลืนเข้ากับผิวได้ดีค่ะ ถ้าพัฟตัวนี้นะคะ ก็จะไม่กินแป้งไม่กินเครื่องสำอาง แล้วก็ไม่บาดหน้าไม่ระคายเคืองหน้าค่ะ เทียบกันให้ดูสองข้างนะคะ ด้านนี้นะคะ คือด้านที่ทาแป้งนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ คือด้านที่ไม่ได้ทาอะไรค่ะ จะเห็นได้ว่าด้านที่ทาแป้งนะคะ จะดูผ่องกว่านะคะ แล้วก็ดูขาวกว่าแต่ยังดูเป็นธรรมชาติค่ะ นอกจากนี้นะคะ มีคำถามที่ว่าเฮ้ยเราจะเติมแป้งระหว่างวันได้ไหมเติมแล้วจะเป็นคราบแบบว่าดูเกรอะกรังหรือเปล่านะคะ ดังนั้นวันนี้ออนก็จะมาสาธิตการเติมแป้งระหว่างวันให้ดูด้วยค่ะ ก่อนที่จะเติมเครื่องสำอางเสมอนะคะออนใช้ทิชชู่นะคะซับความมันเหงื่อนะคะ และสิ่งสกปรกบนใบหน้าออกก่อนค่ะ ค่อยๆซับนะคะ ซับเสร็จแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการเติมแป้งได้เลยค่ะ ตบแป้งออกเบาๆแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อแป้งที่ติดอยู่บนพัฟค่ะ เวลาเราทาแป้งนะคะ เราใช้พัฟนะคะ กดลงกับหน้าแบบนี้ค่ะ กดกดกดนะคะ เราจะไม่ถูเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าการถูเนี่ยจะทำให้หน้านะคะ อาจจะเป็นคราบขุยรวมถึงเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ค่ะ นี่นะคะออนก็จะตบไปทั่วๆแบบนี้เลยค่ะ ตบแล้วก็กดไปในตัวนะคะ จะช่วยให้แป้งน่ะติดทนนานมากขึ้นนะคะ เห็นได้นะคะว่าผิวใกล้ๆนะคะ ก็ไม่มีแบบว่าคราบอะไรเลยนะคะ จากเมื่อกี้นะคะ เราก็เติมแป้งเสร็จแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าหน้านะคะ เนียนผ่องเด้งนะคะ ไร้ความมันค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่าหน้าออนวันนี้นะคะ ลงแค่กันแดดนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งตัวนี้เลยค่ะ ก็จะมีคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ ไม่ได้พึ่งรองพื้นหรือว่า BB ใดๆนะคะ ก็จะได้ผิวหน้าที่ใสเผยผิวนะคะ แล้วก็ดูไม่โบ๊ะแบบนี้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ